สวัสดีจ้า วันนี้แม่แม่จ้ามาเด้อ มาถอนกล้า นี่ยายแดงมาถอนกล้าไปซ่อม ช่วงนี้ก็กลางวันจะไม่เห็นยายแดงนะคะยายแดงอยู่ทุ่งนา ได้แล้วก็เตะ เตะเอาดินออก แล้วก็เก็บ อันนี้จะเป็นต้นหญ้านะ ไม่ใช่ต้นข้าว ปีนี้ทำนาลำบากลำบาก ทั้งต้นหญ้าทั้งต้นข้าวเลยนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละเหลือประมาณอีกสองวัน สองวันก็จะได้ไปหาพี่มดแล้ว แล้วก็จะไปปลูกหญ้าต่อนะ ซ่อมข้าวเสร็จก็ไปปลูกหญ้าต่อ ตัดพันหญ้าไว้สามสี่วันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปปลูกเลย เอาข้าวก่อน นี่ อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวแล้วนี่ อันนี้คือต้นหญ้า ต้องเก็บออก ไม่งั้นไปสามแล้วมันก็จะขึ้นกับข้าวนี่ อืม เตะดินออก อืม กองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมัด คิดถึงสมัยตอนลกก้า เป็นมัดนะ มัดละสองบาท ลกได้ทั้งวัน ได้อยู่ประมาณ หกสิบมัด มัดละสองบาท หรือแม่แม่คิดดูได้ราคาเท่าไหร่นะ วันหนึ่งไม่ถึงหกสิบบาทด้วยซ้ำนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาลกแพงนะ มัดละห้าบาท ถ้าจ้างก็มัดละห้าบาทนี่นี่